ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ สี่ คืนวันอังคารนี้ หงส์แดง liverpool ทีมอันดับ สอง รองจ่าฝูงเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเกมนี้ liverpool จะไม่สามารถเรียกใช้งาน สี่ขุนพลที่บาดเจ็บ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมีดังนี้
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need.
อาร์เนอร์สล็อตจัด สี่ สอง สาม ลงบู๊สู้ห้างขายยา liverpool ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้อาจจะประสบปัญหานักเตะที่มีอาการเหนื่อยล้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยังสามารถ rotation นักเตะแล้วยังทำผลงานได้น่าประทับใจส่วนเลเวอร์คูเซ่นไม่แข็งแกร่งเหมือนซีซั่นก่อนช่วงนี้ทำประตูได้ไม่มากนักแต่ยังประมาทไม่ได้เช่นกันเชื่อว่าทีมจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเข้าสู้สุดท้ายหงส์แดงน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ผลที่คาด liverpool เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาร่วมลุ้นและเชียร์ไปด้วยกันคืนนี้ สี่สาม